ว่าสิบ่แวะพี่น้อง ตัดสินใจเขามา มาแวะนะ สำรวจสำรวจพี่น้อง สำรวจจักหน่อยว่าสั่นมาพ้อของดีบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเอาใบบักกูดพ้อของดีพร้อมพี่น้อง ดูสิคะดูด้วยกัน เป็นตาได้พ่อปนบ่พี่น้อง เดี๋ยวหาเลาะอีกก่อน พี่น้องจ๋า ฝนตกจักหน่อยเด้นี่ว่านเมื่อก่อนนี่มันสีเอาเอา ตาได้ปนบ่ มองนี่มันมีพ่นปวกพี่น้อง เดี๋ยว ทำความสะอาดก่อน อ่ะพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง แปลนบ่บัดนี้มันแม่นเห็ดปวกบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นโพ่นปวกได้อยู่นี่ปวก ปวกอยู่ข้างต้นบักม่วงอยู่บ่ บ่ปลูกบักม่วงใส่บ่พี่น้อง ได้ปนอยู่พี่น้อง โอ้ถ้ามาเมื่อวานยังมาเลี้ยงเลยพอดีเลยพี่น้อง มันจะ ฝนฝนตกเมื่อวานนี่ยังมาแรงพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานทำไม ทำไมช่วงก่อนฝนตกนี่สิพอดีอยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่พี่น้อง ใส่กระป๋อง ได้ปนหนึ่ง เดี๋ยวสิได้สำรวจพี่น้อง สำรวจพื้นที่ที่เขาเคยออกโอ้สมพ่อเฮ็ดไตเบื่อออกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดไตเบื่อออกนี่ซ่อมรวดผู้เฒ่าว่า หน่อไม้ก็สิเอาพี่น้องแต่ว่าก็เริ่มเศร้าออกแล้ว หน่อมันสูงแล้ว สำรวจพื้นที่ก่อน สิได้เข้าป่าตัวมื้อนี้เนาะ นี่ก็จอมปลวกพี่น้องแต่ว่าบ่เคยออกจักเทื่อหม่องนี่ หาลางเทื่อเขาก็ออกอยู่ดอกแต่ว่าเฮา เฮามาบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ สำรวจสำรวจป่าเขาก็กำลังงามพี่น้อง ไรเดี๋ยวเอาเจาะก็งามเด้ บักอื้อก็ บ่ค่อยงามพี่น้องมันเป็นหินลูกรังเนาะ เป็นดินลูกรังไหม เลาะแล้วได้หมู่เดียวนี่แหละพี่น้องพอได้ปนอยู่ ได้หมู่เดียวหมู่เดียวพี่น้อง บ่มี เดี๋ยวย่างไปป่าไผ่จักหน่อยมันสิมีบ่ อืมขนาดพระเบิงน้ำโพ่นก็บ่มีพี่น้อง อาจจะออกห่างๆเนาะ น้ำใหม่ก็บ่มีแล้ว อึดแล้ว ย่างมาหาโพ่นเต่าท่านกับบ่มีพี่น้องเอ้ย สรุปได้เท่านี้แหละพี่น้อง หนึ่งปนอยู่นะ ปนหนึ่งปนหนึ่งพี่น้อง อืม ปนหนึ่ง อิ่มอยู่ดอกปนหนึ่ง เอาจ้ามื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อ มาซุ่ม ให้ซุ่มหน้า หาแนวกินไปพร้อม อืม บรรยากาศก็ดียามมื้อเช้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ ชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากิน ไปพร้อม